ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย ซึโยอิ
นาทีระทึกค่ะสมรภูมิภูผีรบดุเดือดค่ะไทยบุกตีบก.ระดับกองพลเขมรล็อกพิกัดส่งไข่ยักษ์ถล่มดับทีเดียวนับพันนายค่ะ อดีตทหารพรานค่ายปักธงชัยค่ะเล่านาทีระทึกสมรภูมิภูผีรบดุเดือดค่ะทหารไทยบุกตีบก.ระดับกองพลเขมรล็อกพิกัดส่งไข่ยักษ์ถล่มดับทีเดียวนับพันนายค่ะ จากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ Facebook ของคุณกรกฎเกตแก้วค่ะอดีตทหารพรานค่ายปักธงชัยได้โพสต์ข้อความเล่าถึงเหตุการณ์ในช่วงการสู้รบเมื่อวันที่ 24 ถึง 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาว่างึดหลายใครสอนเขมรทำแบบนี้ค่ะการรบ 4 คืน 5 วันนะก็คือวันที่ 24 ถึง 28 กรกฎาคม 68 ค่ะเขมรเข้าตีเราทั้งกลางวันกลางคืนแต่เหมือนเดินเข้ามาหาที่เกิดใหม่เพราะทหารพรานได้ทำพื้นที่สังหารไว้แล้วเมื่อเขมรเข้ามาก็ไม่ได้กลับไปเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นยุทธวิธีของเขมรที่ออกรบในเวลากลางคืนเขาใช้ไฟฉายติดหน้าผากส่องทางเดินลงมาจากภูผีเป็นทางยาวเหยียดคืนนั้นทหารพรานกองร้อยผีกองกอยค่ะซึ่งเป็นอดีตทหารพรานจู่โจม 513 ค่ายปักธงชัยที่ย้ายไปอยู่กรมทหารพราน 23 กองทัพภาคที่ 2 อดีตนักรบดำ 513 ทุกกองร้อยล้วนผ่านสนามรบมาอย่างโชคโชนค่ะการรบกับเขมรช่วงวันที่ 24-28 กรกฎาคม 68 จึงไม่ใช่ปัญหาของพวกเขาเราตรวจการเห็นการเคลื่อนกำลังเข้ามาตีฐานหลักฐานพรานชัดเจนเพราะเขมรเอาไฟฉายติดหน้าผากเดินมาเห็นแต่ไกลนะเขมรที่เข้าตีฐานเราครั้งละ 100 คนถูกส่งไปเกิดใหม่แต่เขมรนี่โคตรมึนค่ะพวกมันเข้ามาใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่าทั้งคืนเมื่อเราถูกเขมรโหมบุกหนักผู้กองนาทีผบ.ทหารพรานได้ขอการสนับสนุนทางอากาศไม่กี่นาทีต่อมาหน้าแนวที่ข้าศึกอยู่เต็มก็ถูกไข่ระเบิดของเราทิ้งใส่เขมรเหล่านั้นได้นอนไม่หายใจเกลื่อนหน้าแนวค่ะการรบกันที่ภูผีหนักมากบนภูผีเป็นบก.ระดับกองพลของเขมรเราตรวจเจอหมดจึงส่งขยักให้เหม็นกินนะคะการรบยกแรกในสมรภูมิภูผีคาดว่าเขมรถูกส่งไปเกิดใหม่นับพันคนค่ะหลังจากเขมรสูญเสียมากในการรบยกที่ 1 ผ่านไปเขมรได้ปรับปรุงฐานที่มั่นให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเราพบว่าเขมรขุดหลุมหรือเรียกว่ารูก็ได้เขมรขุดรูอยู่นะฐานของเขมรเวลานี้จะอยู่ใต้ดินมันเลียนแบบเวียดกงของเวียดนามค่ะในสงครามเวียดนามถ้าเราเดินลาดตระเวนเข้าในป่าที่เราคาดว่ามันจะตั้งฐานอยู่ เราจะไม่เห็นฐานของมันเพราะมันทำฐานอยู่ใต้ดินนะคะนี่คือการพัฒนาของเขมรซึ่งเลียนแบบมาจากสงครามเวียดนามแต่ไม่ใช่ปัญหาของกองทัพไทยถ้าจะทำลายก็ไม่ยากเรามีระเบิดทำลายบังเกอร์ที่ยิงจากปืนใหญ่หรือทิ้งจากเครื่องบินก็ได้นะนี่คือความคืบหน้าของเขมรที่นักรบหน้าแนวควรรู้ค่ะจะได้ไม่เสียเปรียบเขมรนะแล้วก็มีการใส่ภาพมาด้วยนะคะเขาบอกว่าภาพที่1เนี่ย ผมไปมอบผ้าห่มให้น้องๆทหารพรานกองร้อยผีกองกอยที่ปฏิบัติการที่ภูผีภาพที่2ทหารพรานร้อยจู่โจม911ที่ชายแดนเขมรและภาพที่3ที่4ผมในนามจู่โจม911จอมอัศวินปฏิบัติการรบที่ชายแดนเขมรค่ะซึ่งถ้าย้อนไปในช่วงวันที่25 กรกฎาคมค่ะตามที่กองทัพภาคที่2ได้รายงานสถานการณ์การสู้รบวันที่2ถือว่าดุเดือดมากนะโดยเฉพาะบริเวณภูผีค่ะฝ่ายตรงข้ามเสียชีวิตในพื้นที่ภูผีอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษประมาณ100นายนะแล้วก็เมื่อวันที่3พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะคุณวัฒนานานุ่วมผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารค่ะก็ได้สัมภาษณ์ถึงประเด็นที่ปราสาทตาควายนั้นในรายการเรื่องใหญ่ไลฟ์ทอล์คค่ะทางช่อง PPTV เขาบอกว่าทหารไทยเนี่ยใจหายแม้ว่าเราจะหยุดยิงเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมอันนั้นเนี่ยเราเสียตาควายไปแล้วตั้งแต่วันที่ 24 ก็คือวันแรกของการสู้รบนะคะ เขมรใช้วิธีการก็คือวันรุ่งขึ้นเราประกาศจะปิดตาเมืองทมแล้วก็ปราสาทตาควายนะคืนนั้นเนี่ยทหารเขมรเข้ามายึดปราสาทตาควายเอาไว้เลยค่ะโดยที่ไทยยังไม่ทันได้ตั้งหลักนะเราก็คิดว่าช่วงเช้าจะทำยังไงแต่ก็ไม่ได้คิดว่าเขมรจะเล่ห์เหลี่ยมนะ ในการที่จะแบบว่าขึ้นบุกมาเลยนะซึ่งคืนนั้นเนี่ยยังไม่เที่ยงคืนด้วยซ้ำนะประมาณ 4-5 ทุ่มก็ขึ้นมาเลยยึดเลยนะแล้วก็วางอุปสรรคไว้หมดเลยตั้งแต่กระสุนนัดแรกยังไม่ดังด้วยนะฮะแล้วเขาก็วางทุ่นระเบิดเราเนี่ยถึงเข้าไม่ได้แล้วก็วางหนาแน่นด้วยเพราะฉะนั้นฝ่ายไทยจึงใช้เวลา 3-4 วันในการสู้รบก็ยังเข้าไม่ได้นะฮะในส่วนของเรื่องการสูญเสียของทหารฝ่ายกัมพูชาค่ะพี่เล็กก็ได้มีการเปิดเผยว่าได้ไปทราบตัวเลขของฝั่งกัมพูชามาหลังจากที่ปิดมาโดยตลอดค่ะโดยได้ข้อมูลมาจากผู้ใหญ่ในกองทัพของเราซึ่งเขาทำหน้าที่ไปเจรจาพูดคุยต่อรองเขาก็บอกว่าทางเขมรก็ประเมินให้เลยว่าตัวเลขก็คือ 6,000 นายนะซึ่งมากกว่าที่เราประเมินเดิมเนี่ยเราประเมินแค่ 2,000 โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยประเมิน 3,000 นะวันก่อนแม่ทัพกุ้งประเมินให้ฟังประมาณ 5,000 แต่เขมรบอกว่า 6,000 นะนี่ก็เป็นเหตุผลที่เขมรเองก็บอกว่าไม่ได้อยากจะรบกันอีกรอบกับไทยนั่นเองค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกที่ 3ก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหน ข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด